เอฟ ซี เกาหลีเบิ่งตลอดครับแต่บ่ค่อยได้คอมเมนต์โอ้ขอบคุณค่ะอ้าย สีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโศกไก่ผูกอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงโท โอ้ยกูสั่ง ค้าขายร่ำรวยขอบคุณค่ะพี่นภัสสร หนึ่งร้อยดวงอุ้ยน่ารักจัง ขอให้โยมแอนจงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะอาตมาติดตามแต่ยังไม่ได้บวชค่ะ สาธุค่ะ มาเจอ ขวัญเออ โอ้ย น้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้ให้ เต้ปิดประตูให้หน่อย ป้อนไข่น้อย ดอกน้ำอายไม่ข้างน้องมีไว้ลกกาเกี่ยวเขามาคือมือของเขามีไว้กอดพี่ชาย มีความหมายสุดท้ายน้องก็เป็น คนสวย มัดปี มัดปี